วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกว่านะคะ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมจะตามมาให้คุณปวดหัว ใครที่กำลังรอคอยนะคะ ใครอยู่นะคะ คุณมีโอกาสได้เดินทางและจะได้เจอนะคะ ได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบ ช่วงนี้อาจจะต้องฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคพอสมควร งานเยอะงานหนักนะคะ มีเรื่องกังวลใจต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ระวังสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตก หรือบางคนอยากจะไปไหนไกลๆคนเดียวไม่อยากยุ่งกับใคร อยากอยู่คนเดียว บางคนเป็นห่วงสุขภาพของคุณแม่นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุของคุณแม่ของคุณนะคะ แล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียว แล้วก็สีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สาม เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ นะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ